สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันลอยกระทงนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้นะเรา ก็จะมี <laughs>
เราจะมาร่วมสืบสานประเพณีไทยด้วยกัน โดย อะไร
โดยการทำโดยการกัดกระโชว์ไม่ใช่
กัดกระทง ไม่ใช่ ไม่ใช่
โดยการเอากระทงมาโชว์
เราจะลอยกระทงกันนะคะ เราจะพาพี่ขาม พี่ตูม พี่มาร์ค พี่เมฆมาลอยกระทง แต่ก่อนที่เราจะลอยกระทง กระทงอยู่ไหน
แทนแทนแทนกระทงอยู่นี่
กระทงอยู่ไหน
กระทงอยู่นี่ไง อันนี้ของใครคะ
โอเค
ของพี่มาร์คพี่มาร์คให้พี่ขาม
อัน นี้เป็นฝีมือของพี่มาร์คพี่เมฆนะคะ วันนี้เอาอะไรนะ อุปกรณ์ไปทำกระทงที่โรงเรียนนะคะ คุณครูให้กลับมาลอยที่บ้าน <laughs> อุ้ยตายแล้ว
โชว์อันนี้ของพี่เมฆนะคะ
<laughs> สงบนิ่งนิดนึง
อันนี้น้อง
แล้วก็ <laughs> ฝีมือพี่มาร์คพี่เมฆนะคะ ไปแล้ว
อะไรแม่ <laughs> อะไรแม่ เอาไปดูใกล้ๆ
วันนี้เราจะลอยกระทงกันด้วย กระทงของพี่มาร์คพี่เมฆแต่ว่าก่อนที่จะลอย ขอ นะขออนุญาตอ้าวลูกไม่ได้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 
ก่อนที่เราจะ
ขออนุญาต เก็บกระทงไปก่อนนะคะ เพราะว่าวินาทีนี้เห็นอะไรก็เป็นของกินไปหมดแม้กระทั่งกระทงพี่มาร์คพี่เมฆจับกินไปแล้วนะคะ ต้องแยกไปก่อน
ใช่
เดี๋ยวขอซ่อมแซมกระทงให้พี่มาร์คพี่เมฆก่อนนะ
มาเรามาคุยกันก่อน
ก่อนที่เราจะไปลอยกระทงก
มานั่งคุยกันก่อนมานั่งคุยกันเรามานั่งคุยกัน
ัน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สงบสติอารมณ์ก่อน
ใช่
ลูกจะกินทุกอย่างในโลกนี้ไม่ได้โดยเฉพาะกระทง
ไฟว้าวุ่น เขาเป็นไฟว้าวุ่นอย่างงี้ รอพี่ขามรอนะซ่อมกระทงอยู่ฮะตอนนี้ฮะพี่ขามนอนรออยู่ฮะเฮ้ยจุงก็นั่งรอดูนะต้องให้นะอ้วนช่วยนะคะเพราะว่า
ไม่
แม่ไม่มีศิลปะในการที่จะทำกระทงนะฮะนี่ต้อง มันเป็นเด็กดีขึ้นมาเชียวโอ้ยเมื่อกี้ยังกัดกระทงอยู่เลยโอ้ยเป็นคุณชายกันเป็นคุณชายแม่ดูเป็นคุณชายเขาต้องนอนท่านี้นะแม่นะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยโอ้ยโอ้ยอายุจะครบ2 ขวบแล้ว มีความเมื่อวางสูงหน่อยน่า แม่ รักพี่ไหมแม่รักพี่ไหม อะไรตัวตึงตัวตึงอ๋อ ตัวตึงอ้วนอยู่นี่อีกตัวหนึ่งเนี่ย ไง จูมพื้นที่มันแคบจูมแทรกตัวมาได้ยังไงอะ แม่ครับพี่อ้วนเหรอพี่อ้วนตรงไหน ไม่เห็นอ้วนเลย คุณชายขาม คุณชายขามนะลมเก่า นี่ยายเอาผ้ามาห่อไว้นี่คือให้พี่ขามนอนได้ใช่ไหมเนี่ยผ้าเนี่ย อ๋อผ้านี้สำหรับขาม
กันพลาด
กันพาด
พลาดในที่นี้คือ กัดบอกยาย
<laughs> กัด <laughs> เบาะยาย ไงน้าเป็นไงมั่งน้าเป็นไงมั่งสภาพน้าสิ น้าก็เหมือนถังเบียร์ขึ้นมาทุกวันอ้าวไปแล้ว ไปแล้ว โอ้เวลาสามัคคีกันขึ้นมาก็อย่างนี้แหละฮะ โอ้โหรักกันขึ้นมาเชียว ทำไมข้างบ้านเขาทำอะไรกันนะแม่ เขาทำอะไรกันนะ
3 กิโล 50
อะไร3 กิโล 50 บาทแม่ซื้อให้พี่กินหน่อย โอ้มันแก้ว
3 กิโล
ไม่พลาดยายซื้อมาให้แล้ว <laughs> ไม่ต้องแล้วลูกยายไม่พลาด
ยายไม่พลาดยายไม่พลาด อะไรผ่านหน้าบ้านไม่ได้
อะไรผ่านหน้าบ้านไม่ได้ยายจัดให้หนูเรียบร้อยแล้ว
ยายเหงายายต้องการคุย
โอ้ โอ้หอนหอน
ทำไมไม่แวะบ้านพี่
จูมก็หอนนะเมื่อกี้เนี่ย
เออตุ้มก็เรียนแบบ
แต่ออกเสียงไม่ได้ ยันแบบพี่ขามอยู่
ทำไมไม่แวะบ้านพี่
ทำไมไม่แวะบ้านพี่เลยพี่อยากเล่นด้วยอ่ะ น้ำมันเสร็จหรือยัง จะได้ลอย
นี่งานฝีมือนะ
ฝีมือนะ
เราจะซ่อมแซมเราจะทำถัง
เราไปรอตอนชมดีกว่าเราไปรอตอนชมกันดีกว่า
ลอยไปรอใจที่ตอนลอย
ตอนลอยแล้วกันนะ
แต่เราจะไปลอยที่ไหน
โอเคครับ นั่นแหละประเด็น ลอยกระทงหรือลอยหมู ลอยหมูไม่ลอยลอยพี่ก่อน ตูมอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอ่างพี่อ่างจากุจี้ของพี่ แม่จะชวนพี่ลอยกระทงในอ่าง แม่ไม่ทันได้เติมน้ำเลยลงมาจับจองพื้นที่ก่อนเลย เราก็ลอยกันอย่างนี้เลยแล้วกันเนี่ย ลอยกระทง
หลังจากที่ซ่อมกระทงเรียบร้อยแล้วนะคะ
สวยแล้วนะค็ะ
ก ให้คุณแม่นะมาหาสถานที่ลอยเพราะว่าไม่สามารถพาเด็กๆออกไปลอยนอกบ้านได้นะคะเพราะว่า ถ้าไปแล้วคงคืนนี้คงไม่ได้หลับได้นอนแล้วแหละ
แต่ถ้าลอยตรงนี้คืนนี้ก็คงไม่ได้หลับไม่ได้นอนเหมือนกัน
<laughs> อันนี้นะคะ
คงจะได้ขนกันทั้งคืน
จากกุชชี่ของพี่ พี่จะซ้อม
พี่ห่วงด้วยกลางจากุชชี่ปุ๊บพี่ลงจากุชชี่ของพี่เลย
คืนนี้เราจะได้ลอยกันไหมนะคะ เตรียมอ่าง
นั่นไง
ไปแล้ว ไปแล้ว
อันนี้ดูของใคร
จากลอยน้ำจะเป็นลอยบกซะแล้วนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรา ก็
คงต้องจบ
สงสัยแม่กับน้าจะได้ไปลอยกันสองคนแล้วแหละ
เออ
ปล่อยให้หมาเขาไปวิ่งเล่นกันก่อนนะคะ ดูสิ
จุ๊มจุ๊มมาเร็วลูกจุ๊มมาเร็ว
หาได้สนใจไหม ไม่ใช่เวลาแม่ ขอพี่เล่นกันก่อน ไม่ใช่เวลา อ่ะ ทุกคน
จบ
จบแล้วค่ะ ลอยกระทงของเด็กๆ ไป เดี๋ยวแม่กันนะ ไปลอยแทนแล้วกันเนาะ
มาเร็ว ยังมีความหวังเร็ว เนี่ยค่ะ ปกติหมาเขาจะกลัวเสียงพลุไม่ใช่เหรอคะ อันนี้ <laughs> นี่พี่ชอบแม่มันสวย โอ้ยสวยขามกระจุมมาดูครับ